ลือนะครับ Apple ซุ่มพัฒนา Smart Keyboard สำหรับ iPad รุ่นใหม่ ให้มีลักษณะพิเศษเพิ่มเข้ามาครับ
อืม
ก็กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับตีโอนะครับผม
ตีไอด้วยครับ
ครับกับ Podcast Techeasy นะครับ Podcast ที่จะทำให้ทุกคนครับ อัปเดตเรื่องราวเทคโนโลยีกันแบบรอบโลกนะครับ มากันแบบแทบทุกวันเลยนะครับ แต่รอบนี้ต้องหายไปหลายวัน
เออติดภารกิจเยอะแยะเลย
เพราะว่าอะไรภารกิจเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับผมตีโอกับตีไอซ์เดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาอัปเดตให้เพื่อนไปหลายวันต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้กลับมาครับพร้อมกับข่าวลือของ
ครับ
Apple
อืมข่าวลืออีกแล้ว
ข่าวลือซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ข่าวเนี้ยทีโอได้ฟังมาก่อนหน้านั้นแล้ว เกี่ยว
อ๋อ
กับข่าวลือนี้โดยผู้ผลิตเคสด้วย
ก็คือหลุดมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม
หลุดมาสักพักหนึ่งโดยผู้ผลิตเคส
ครับ
เขาบอกว่านะครับ เอางี้ดีกว่าเอาอ้างจากแหล่งข่าวในลิงก์ข่าวดีกว่า
อ่า
The Information นะครับมันต้องเป็น The Information นะครับผมอ้างแหล่งข่าวที่ทราบในแผนงานของ Apple นะครับว่า Apple กำลังพัฒนา Smart Keyboard แบบใหม่ขึ้นมา
อ่าแบบใหม่
สำหรับ iPad
อืมแบบเดิม
ซึ่งคราวที่แล้วตีโอพูดไปแล้วเรื่องข่าวลือของเคส ของ คีย์บอร์ด iPad ในรุ่นใหม่นี้ iPad Keyboard Pro ไอ้คีย์บอร์ด iPad Pro
เออ
พูดแล้วมันติดจังเลยเนี่ยไม่ได้มาหลายวันไง
เออเลิ้นพันกันนิดนึง
นะฮะ ลิ้นเริ่มพันกันแล้วนะครับ สรุปว่าจะมี Smart Keyboard แบบใหม่สำหรับ iPad Pro รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะครับ
อ่าแล้วตัวนี้คิดว่า
มีฟีเจอร์พิเศษเพิ่มเข้ามา
อ่า
คือมี trackpad เข้าไปในตัวด้วย โอ้โห
อ
มันืจะเจ๋งอะไรจะขนาดนี้เนี่ย
ม
ถ้ามีมานี่จริงๆนี่ตื่นเต้นมากเลยนะ
ครับ
ตื่นเต้นมาก คือก่อนหน้านี้ Apple อ่ะเขามีจริงๆมี Smart Keyboard มากับ iPad Pro เปิดตัวประมาณ 2014
อืม
ตอนนั้นน่ะก็เป็นคีย์บอร์ดธรรมดานะครับ โดยกดไปมันก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบ
พิมพ์ได้ธรรมดา
พิมพ์ได้ธรรมดาเป็นแบบ butterfly ดูบางๆนะ ปุ่มมันจะบางๆหน่อย อันนั้นก็คือเทคโนโลยีเจ๋งๆแล้วล่ะในสมัยนั้นนะครับผมแล้วก็ติดไปปุ๊บ
ครับ
เชื่อมต่อกับ iPad โดยที่ใช้แม่เหล็กแค่นั้นเอง ไม่ต้องชาร์จ ไม่ต้องต่อบลูทูธไม่อะไร มันจะง่ายมาก แต่รอบนี้เนี่ย มันจะมาพร้อมกับ trackpad ด้วย trackpad คืออะไรก็คล้ายๆกับเมาส์นะครับผมใครเคยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะ รู้เป็นอย่างดีไอ้คือ ไอ้ตัวปุ่มสัมผัสแถบสัมผัสตรงกลางโน้ตบุ๊กเอาไว้เลื่อนเมาส์นั่นแหละ
ที่เอาไว้เลื่อนเมาส์อย่างนี้ไหม
ที่มาพร้อมกับ โน้ตบุ๊กต่างๆนะครับ หรือ MacBook ต่างๆ เนี่ย
ครับ
นั่นแหละคีย์บอร์ดตัวนี้จะมี trackpad มาด้วยนะครับผมเขาคาดว่านะครับข่าวลือนะ จะมาพร้อมกับ iPad Pro ตัวใหม่ในเดือนมีนาคมนี้
อืม
ซึ่ง น่าสนใจมากว่าจะมีหน้าตาเป็นยังไง
ก็อาจจะทำให้ใช้ได้ iPad ได้ง่ายแบบคนที่ถนัดใช้โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนเนาะ
จริงๆจริงๆมีปัญหา พอติโอลองใช้iPad
อืม
กับคีย์บอร์ดแล้วนะ
ครับ
พอใช้คอมบ่อยๆเนี่ย แล้วเราไปใช้ iPad กับคีย์บอร์ด มันก็จะเผลอแบบว่า เผลอไป พยายามหา trackpad
อ่า
ซึ่ง มันไม่มี ก่อนนั้นมันไม่มีไง
เออ
ถ้าเราพิมพ์อยู่เราจะต้องยกข้อมือขึ้นไปแตะตรงหน้าจอ มันจะลำบากนิดนึง
แล้ว iPad นี่จริงๆสามารถต่อเมาส์ได้ไหมครับ
iPad จริงๆเนี่ยสามารถต่อเมาส์ได้แล้วนะหลังจากiPad OS เข้ามานะครับ เดี๋ยวอาจจะทำรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันทาง Channel อติรีวิวนะครับ
อืม
ซึ่ง จะรีวิวเป็นคลิปเลยว่า คุณสมบัติที่เพิ่มเข้ามาใน iPad ที่มันน่าสนใจมีอะไรบ้าง
อ่า
นะครับผม
รอติดตามนะครับ
รอติดตามแล้วกัน แต่ว่า ถ้าพูดถึง iPad ที่มี trackpad ตอนนี้ ถือว่าเอ้ยตอบโจทย์มากเลยถ้ามันมานะ น่าตื่นเต้นมากเลย
เออ มันก็ง่ายเลยจะได้แบบทีเดียวไม่ต้องไปต่อเมาส์อะไรแยก
มันง่าย คือ ก่อนหน้านี้มันต้องเอายกมือขึ้นมาแล้ว มันขาดตอนมันสะดุดการทำงานมันสะดุดต้องเลื่อนเอามือขึ้นมาแตะจอแตะอะไรอย่างเงี้ยมันสะดุดนิดนึงแต่ตั้งแต่มีเมาส์มาพอต่อเมาส์เสร็จปุ๊บใช้เมาส์แล้วมันก็เริ่มลื่นไหลขึ้นมานะ
อืม ครับ
แต่ถ้ามันจะดีกว่าไหมถ้าเราไม่ต้องพกเมาส์แล้วเราใช้
อืม
trackpad ไปเลยเหมื
นั่นน่ะสิ
อนกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเราทั่วไปอย่างเงี้ย
เออก็จะได้สบายขึ้นนิดหนึ่ง
มันจะกลายเป็น iPad ที่ ดูเป็นโน้ตบุ๊กมากขึ้นนะครับผม
ครับ
โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของข่าวลือนะครับผมเกี่ยวกับ Apple แต่ว่า นอกจากข่าวลือนะครับนี่มีข่าวจริงครับนั่นก็คือ iPhone XR นะครับถือว่า เป็นมือถือครับที่ขายดีที่สุดในปี 2019 นะครับผม
อ
โอื้ก่อนหน้านั้นน่ะมันมีข่าวแค่ว่าเป็นมือถือที่ขายดีที่สุดของ
ม
Apple
อ่าใช่ใช่แต่ให้เราอ่านคราวที่แล้วเนาะ
ใช่แต่ว่าบริษัทวิจัยการตลาด Counterpoint Research นะครับเขามาเผยสถิติยอดขายสมาร์ทโฟนประจำปี 2019 นะครับผมโดยแยกตามรุ่นเนี่ยภาพรวมของยอดขายทั้งโลกเนี่ยค่อนข้างกระจัดกระจายครับแต่ว่าถ้านับรวมทั้งโลกแล้วเนี่ยรุ่นที่ขายดีที่สุดก็คือ iPhone XR นะครับผมโอ้โห
อืมก็ นั่นแหละราคาประหยัดด้วยไง
ราคาประหยัด คือยิ่งขายดีเข้าไปใหญ่หลังจากที่ iPhone 11 มา เพราะว่า iPhone XR มันลงมาอีก
ลงมาอีก
ราคามันลงมาอีกใช่ไหมมันก็ยิ่งน่าสนใจครับอีกนะครับ
เออ
และคือ iPhone XR มันก็เป็น iPhone ที่ค่อนข้างครบเครื่องตัวหนึ่งถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้แล้วก็หน้าจอใหญ่เป็น LCD แล้วก็มีหลากสีสันนะครับผม
เออใช่ครับ
หรือว่า Apple จริงๆเปิดตัวรุ่นนี้มามันไม่ได้กะขายกระฉูดแบบ ในปีแรกแต่เขาเน้นยิงยาวแบบนี้หรือเปล่า
ยิงยาว
นะครับผม ตามด้วยอันดับ2คืออะไรรู้ไหมครับอันดับ2คือ
ๆคือ
iPhone 11 ครับผมโอ้โห
อืมก็ ถือเป็นรุ่นต่อยอด 10R ไง
นะครับผม ดีทั้งคู่เลย นั่นคือ iPhone XR เนี่ย ถือว่าเป็น 3% ของยอดขายทั้งโลกนะครับ
โอ้
ตามมาด้วย iPhone 11 เป็น
อืม
2.1% ของยอดขายทั้งโลก ในปี 2019 นะครับ แต่ถ้าในมุมนี้ตีโอว่าจริงๆแล้ว iPhone 11 ถ้าเจาะลึกๆในช่วงเวลาเนี่ย iPhone 11 มันจะขายดีกว่านะ อันนี้นับทั้งปีอ่ะ
อืม
XR ได้ 10R ได้อ่ะ ได้อันดับหนึ่ง
เออ
แต่ iPhone 11 พามาไม่กี่เดือนอ่ะ
ขึ้นอันดับสอง
ขึ้นอันดับ2นะ จริงไหม
เออจริงจริงจริง
ถ้าแยกตามพีเรียดเวลานะ
เอาให้เทน
แต่ถ้านับทั้งปีโอเค มันมีเวลาขายเยอะแยะ 10R ก็ได้กินเวลาตรงนี้ไปนะครับผม
เพราะว่าเปิดตัวตอนปีปลายปีของปีก่อนหน้าใช่ไหม
iPhone 11 เนี่ย ปลายปีปลายปีเลยนะปีตุลาเนี่ย
เพิ่งปลายปีมั้ง
ขายกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแค่มีเวลาแค่ประมาณ 3-4 เดือนเอง
อืมก็ขึ้นมาอันดับสอง
3 เดือนอะแต่ขึ้นอันดับ2ของโลกนะ แสดงว่าถ้าในระยะเวลาเดียวกันปีนี้ไม่แน่ใช่ไหม
ใช่
iPhone 11 อาจจะขายดีกว่า 10R ก็ได้นะครับผมอ่ะสมาร์ทโฟนสาย Android ที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับ นั่นก็คือ
คือ
เครื่องที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy A50 นะครับผม
นั่นก็คือ อ๋อตัวนี้ก็ดีครบเครื่องด้วยนะ
ครบเครื่องดีนะครับ ครบเครื่องราคาไม่แพง ราคาถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทเนาะ
7,000 7,000กว่าๆแล้วก็ออกมาตั้งแต่เกือบเกือบ
กลางปี
กลางกลางปีอ่ะ
นะครับผม ตามมาด้วย Galaxy A50 นะครับ ยอดขายก็ไล่เลี่ยกัน 1.8 กับ 1.7% นะครับผม
อ๋อ A10 ได้ป่ะ
A10 A10 A10
อืม
นะครับ A10 นี่คือตัวเริ่มต้นเลยใช่ไหม
ตัวเริ่มต้นตัวสตาร์ทราคาถูกของตระกูล A เลยแหละ
นะครับผม ก็อันนี้น่าสนใจว่ามันปีนี้รุ่นไหนจะได้เป็นอันดับหนึ่งต่อไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจก็คือหัวเว่ยเนี่ยไม่ติดท็อป
อืม แย่งชิงกันไป
10 เลยนะ
อืม
หัวเว่ย P30 ก็ไม่ติดท็อป 10 เลยนะ
ก็นั่นแหละก็
ทำได้แค่แบบยอดขายที่แบบ
ในจีน
ยอดขายในจีนขายดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะด้วยเนื่องด้วย Google ไงโดน Google เข้าไปครับก็เลยทำพิษเลยทำให้ <laughs> หัวเว่ยนะครับไม่ได้ติดมาในอันดับยอดขายเท่าไหร่ครับ
เนอะ แสดงว่าเรื่องที่ใส่ Android ไม่ได้เนี่ยมันมีผลกับหัวเว่ยจริงๆ
ใช
ใช้ Android ไม่ได้โหลดแอปไม่ได้อะไรเงี้ยใช้
่
Android ได้แต่โหลดแอปจาก Google ไม่ได้ Google Map อะไรเงี้ยโหลดไม่ได้อย่างเงี้ย
มัน
Google Search อย่างเงี้ยโอ้โหมันเหมือนซื้อ
เหมือนโดน
ซื้อมือถือมาเพื่อกล้องนะ feel ประมาณนั้นนะ
เออ ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วมัน โหลดแอปแยกง่ายนะครับผม นะฮะ
ครับ
ก็ รอติดตามกันต่อไปว่าปีนี้หัวเว่ยจะกลับมาไหมแล้วก็ปีนี้เนี่ยรุ่นไหนจะเป็นแชมป์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไปที่ข่าวต่อไปเลยไปที่เรื่องต่อไปหัวเว่ยเนี่ย
อืม
ปีนี้อาจจะกลับมาก็ได้ เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ เพราะว่า
นี่ในข่าวใหม่นะครับนั่นคือเจ้าใหญ่มาแล้วนะครับต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับริชาร์ดอยู่นะครับ CEO ของฝั่งธุรกิจคอน sumer ของหัวเว่ยนะเขาเปิดเผยว่าแอปโซเชียลเน็ตเวิร์กรายใหญ่ของโลก3แอปนั่นก็คือ
อ่า
Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะครับ
อ้าว
เตรียมมาลงนะครับเตรียมมาลง แอป Gallery Store ของหัวเว่ยแล้วนะครับเร็วๆนี้นะต้องบอกก่อนว่ามันมีข้อพิพาทกันระหว่างหัวเว่ยใช่ไหม
นั่นเลย ใช่
กับสหรัฐใช่ไหมครับ
ครับ
ก็หัวเว่ยกับสหรัฐมีข้อพิพาทกันทำให้ Google เนี่ย ถูกสหรัฐนะครับถูกทางการสหรัฐห้ามค้าขายหรือว่าห้ามให้ธุรกิจต่างๆของในสหรัฐเนี่ยทำการค้ากับหัวเว่ยนั่นก็คือ
อืม
Google คือหนึ่งในบริษัทของสหรัฐ
อ๋
คือห้ามให้ลง
อ
Android ห้ามให้ใส่ Google เข้าไป หัวเว่ยครับเขาก็ออกมาแก้เกมด้วยการทำแอป Gallery Store นะครับซึ่งเอาไปเป็น Gallery ที่สำหรับโหลดแอปพลิเคชันต่างๆของในเครือหัวเว่ย
ของตัวเอง
หรือว่าในเครือประเทศจีนน่ะ
ที่ยังสามารถ
มีทั้ง AliExpress มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะอยู่นั้นอันไหนแอปไหนที่เป็นของจีนน่ะก็จะไปอยู่ในแอป
อืม
Gallery เพราะว่ามันเป็นคนชาติเดียวกันของเขาเขาก็
ครับ
ชักชวนมาให้ทำแอปให้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่มันไม่มี Facebook มันไม่มีInstagram หรือ Twitter ไง
อืม
หรือว่าแอปดังๆอื่นๆไง อันนี้ก็น่าสนใจคือ3เจ้าใหญ่มาแล้วนะครับ
แล้ว Facebook กับ Instagram กับ Twitter นี่ไม่โดนอันนี้ใช่ไหมในอเมริกา
ไม่รู้เหมือนกันดิ นั่นดิ
เออนั่นดิเนี่ยฝืน
มันอาจจะใช้ชื่อของ Facebook ประเทศจีนหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออไม่แน่ใจเพราะก็อยู่ฝั่งอเมริกาแล้วจะโดนห้ามค้าขายจะโดนแบนจาก
ไม่แน่ใจเนาะ จะเป็น
สหรัฐด้วยหรือเปล่าทาง Facebook อะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฝืนเขาอ่ะ
อันนี้ จริงจริงอันนี้มันอาจจะใช้ของข้อมูลทาง ไหนอ่ะ
อืม
สุดท้ายเดี๋ยวจะโดนแบนอีกรอบหรือเปล่า <laughs> เพราะว่า
นั่นแหละ
Facebook Instagram Twitter มันก็คือของอเมริกาเนี่ยเนาะแล้วทำไมทำได้เนาะ
เออ
นะครับผม นะ โอเคก็ต้อง อ๋อใช่ทางCEO นะครับก็ยังไม่ได้แจ้งว่าจะ ระบุวันมาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าก็ตกลงกันไม่นานนี้ยังไงก็อาจจะต้องรอกันอีกหน่อยนะครับสำหรับแอปดังๆที่จะมาลงในแอป Gallery ของ หัวเว่ยนะครับผม
อืม
ถือว่ามีความพยายามจากหัวเว่ยมากมากเลยทีเดียวในปีนี้
พยายามดิ้นรน
มีKOL หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่เขาก็พยายาม ช่วย หัวเว่ยนะครับมีสอนวิธีการลง
ครับ
ไซต์
ใช้แอปยังไงโดยที่ไม่มี Google
โหลดแอป ไซต์โหลดแอปข้างนอกยังไงประมาณนั้นแหละนะครับ
ครับ
เนาะก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าปีนี้หัวเว่ยจะมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะมา
อืม
เพิ่มนั่นก็คือ เรื่องของ ข้อเสนอพิเศษเกี่ยวกับแบตเตอรี่กับสมาร์ทโฟน
อืม ยังไงครับยังไงยังไง
อันนี้คืออีกเรื่องนึงนะครับนั่นก็คือ ทางยุโรปนะครับหรือว่า EU เนี่ยเขามีการร่างข้อเสนอครับให้ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเนี่ย ต้องทำ สมาร์ทโฟนที่ ให้ผู้ใช้เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้
อ่าเหมือน
ย้อนกลับไปสมัยก่อน
เออเออกำลังบอกแล้วว่าย้อนกลับไปสมัยก่อนให้แบบโทรศัพท์มือถือสามารถถอดแบตเตอรี่ออกมาเองได้นี่ คนไหนวันไหนเครื่องค้างเอ้ยถอดแบตสิ
ดึงแบตออกเลยจริงๆจริงๆโน้ต3เนี่ย
เออ
ยังสามารถถอดแบตเตอรี่ได้เด็กๆเด็กๆว่ะ
ไม่ทันหรือมั้งเนี่ย
รุ่นที่ยังทันนะครับก็ อาจจะเห็นล่าสุดเมื่อ Note 3 Galaxy Note 3เนี่ยอาจจะยังทันอยู่ยังเปลี่ยนแบต
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มือถือเนี่ย ยุคนี้ถอดแบตเองแทบไม่ได้เลยเนาะ
ใช่เขาอัดเขาแพ็คออกมาเป็นมือถือแบบแน่นๆน่ะ
แบบซีลอย่างแน่นหนาเลยนะ
เนื่องด้วยเขามีอะไรอ่ะระบบ
นั่นดิ
IP 68 IP อะไรเขากันน้ำด้วยไงเขาก็อาจจะแบบ
อ๋อ
ต้องซีลมันอย่างแน่นๆไง
เก็ตเข้าใจละ ด้วยระบบกันน้ำของตัวเครื่องใช่ไหมถ้าถอดเข้าถอดออกอาจจะทำให้เครื่องมันกันน้ำไม่ได้ถูกไหม
เออนี่แหละ
นะครับผมก็ ตรงนี้เนี่ย EU นะครับหรือทางยุโรปก็ให้เหตุผลว่าข้อเสนอนี้เป็นเรื่องของการลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับเนื่องจากผู้ผลิตสมาร์ทโฟนในยุคนี้ นิยมออกแบบมาแบบเป็นอุปกรณ์ปิด
อืม
ซึ่งไอ้ตรงนี้นะ Apple เป็นตัวชูโรงเลย <laughs> ทำมาก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยว่า ไม่ให้เปลี่ยนแบตเนี่ย
ตั้งแต่ iPhone 1เลยไหม
ตั้งแต่ iPhone 1 เลยอะเปลี่ยนแบตไม่ได้นะครับแล้วตอนนั้นคนก็ออกมาโวยเยอะแยะมากมายเลยจนสุดท้ายล่าสุด
เออ
มือถือแทบทุกเครื่องก็
เปลี่ยนแบบไม่ได้
เปลี่ยนแบตไม่ได้นะ พอ EU เขามาออกมาประกาศเงี้ย นะครับก็น่าสนใจว่าทิศทางของ Apple จะเป็นยังไงนะ เนอะ ออกมาเป็น ให้มันเป็นอุปกรณ์ปิดทำให้ผู้ใช้ไม่สามารถเปลี่ยน แล้วก็หรือว่าเปิดฝาเพื่อไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับผมรวมทั้งแบบว่า เพิ่มใช่เขามีการเพิ่มเงื่อนไขการสิ้นสุดรับประกันมาถ้าแบบเราเอาแบตมาเปลี่ยนเอง
อืม
เนอะ ก็เหมือนเป็นการขู่ไม่ให้คนแกะเองอะนะ
ครับ
ประมาณนั้นนะครับผม น่าสนใจว่าพอออกมาแบบนี้นะครับ บริษัทอื่นๆเนี่ยค่ายอื่นๆเนี่ย จะ ทำตามไหมแล้วก็จะมีนโยบายการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างกับโลกสมาร์ทโฟน
เออ อย่าง
เพื่อให้ตัวเองได้ขายในโซน EU ได้ในโซน
ของฝั่งยุโรปอย่างคราวที่แล้วตีไอก็เล่าไปเรื่องของที่
ยุโรปได้
Apple iPhone น่ะโดนบีบให้เอาเปลี่ยนพอร์ตเหมือนกันนะ
มัน EU เนี่ย feel แบบเดียวกันนั่นคือ EU เนี่ยเขาร่างข้อเสนอให้เหมือนแบบให้สมาร์ทโฟนต้องใช้พอร์ตแบบเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมซึ่งพอร์ตนั้นก็อาจจะเป็น
เออ
USB-C เพราะว่ามันเริ่มแพร่หลายแล้ว
ใช่ก็
กลายเป็นว่ากดดันค่ายหนึ่งนั่นก็คือ Apple ที่ยังใช้ Lightning อยู่
ใช่แล้วเขาก็ยกเหตุผลด้วยนะเหตุผลเดิมเลย
ก็คือ
ลดปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์
นะครับจริงๆเขาก็มีเหตุผลของเขาแต่ว่า ไอเรื่องแบตไอเรื่องของ เรื่องพอร์ตต่างๆเนี่ยการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ย
อืม
ตรงนั้นน่ะทุกค่ายมันใช้ USB-C กันหมดแล้วก็เหลือแต่ของ
นั่นแหละ
Apple อาจจะมีแค่เจ้าเดียวแต่ว่าการร่างข้อเสนอของ ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนให้ใช้แบบแบตเตอรี่แบบเปลี่ยนได้เนี่ย
กระทบ
กระทบหมดแทบทุกเจ้าเลยนะ
ใช่
น่าสนใจว่าต่อจากนี้เนี่ย ถ้ามือถือรุ่นไหนที่จะขายใน EU เนี่ย ในโซนยุโรปเนี่ย จะต้องปฏิบัติตามกฎเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นแปลงโมเดลให้มันเป็นเฉพาะของ EU หรือเปล่าเนอะ
อืม
จะเป็นยังไงหรือว่า iPhone สมมติ iPhone จะต้องเปลี่ยนพอร์ตอาจจะมี เฉพาะของโซน EU หรือเปล่าที่จะเป็นพอร์ต USB-C
โอ้จะแรงมากเลยนะจะแรงมากเลยนะ
แรงมากทุกคนก็จะข้ามไปซื้อโซน EU ทั้งนั้นเลยนะ
ค่าไปซื้อ
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็น่าสนใจนะครับหรือว่าแก้หมัดเด็ดด้วยกันไม่มีพอร์ตเลยตามข่าวลือ
เฮ้ย
มันมีข่าวลือที่ว่าจะตัดพอร์ต
อ่ากลายเป็นไร้พอร์ตไปเลยเนาะ
ออกไปเลย ไร้พอร์ตทั้งนั้นเป็นเชื่อมต่อไร้สายทั้งนั้นเลย
อืม
ซึ่งภาวนาให้อย่านะครับอย่าขอร้องครับอย่าครับ
อย่า กระทบหลายอย่างเหลือเกิน
อย่านะครับผมเพราะว่า
นี่จะเป็นแกมบังคับให้เราซื้อ
เล่นเกมทุกวันนี้ยังต้องเสียบค้างไปด้วยครับผม
เออ
อย่าเลยครับผม <laughs> โอเคครับวันนี้ก็เป็นการอัปเดตทั้งเรื่องของ
นั่นแหละเนาะ
ร่างข้อเสนอต่างๆที่อาจจะส่งผลกระทบต่อ วงการสมาร์ทโฟน
ครับ
ทั้งโลกนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของหัวเว่ยที่พยายาม
อืม
comeback นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ iPhone ที่ เขาเรียก comeback มาแล้ว
แบกมาแล้ว
เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับในเรื่องของยอดขายแล้วก็ ข่าวลือของ Smart Keyboard ที่น่าสนใจมากๆนะครับผมใครชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับทางTech
อืม
Easy Podcast นะครับ search คำว่า Tech Easy ทาง Spotify Podcast Google Podcast แล้วก็ Apple Podcast นะครับหรือว่าล่าสุดนะครับเรามีช่องทาง Blockdit นะครับผม ที่ให้ได้คอมเมนต์กันใครชอบหรือว่าใครไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันได้ทาง Blockdit นะครับค้นหาคำว่าอาตี๋รีวิวได้เลย
ครับ หรือว่าจะเป็น Channel YouTube ก็มีนะ Channel YouTube Tech Easy นะครับสามารถไปฟังกันได้แล้วก็ใครที่ชอบดูรีวิวการรีวิวสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับหรือว่าเป็นเทคนิคการใช้โทรศัพท์มือถือนะ iPhone หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปดูที่ Channel อาตี๋รีวิวก็ได้นะครับผม
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตีโอและตีไอต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ